ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้รู้จักการบริจาคทาน อานิสงส์ของการบริจาคทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง การบริจาคทานของปุถุชน ในโลกมนุษย์นั้น มีเหตุปัจจัย ที่ทำให้ได้อานิสงส์มากน้อยต่างกัน บางได้รับผลบุญในชาติเดียว บ้างได้รับผลบุญใน10ชาติ บางได้รับผลบุญใน100ชาติ หรือ 1,000 ชาติต่อเนื่องกันไป เมื่อพระกติสิกขันโพธิสัตว์ได้พันธนาถึงการสวดมนต์ภาวนา พระนามของพระพุทธเจ้าทั้งหลายจบลง ท่านได้กราบอาราธนาทูล ขอให้พระบรมศาสดา แสดงพระธรรมเทศนาว่า ด้วยเรื่องบุญกุศล แห่งการบริจาคทาน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ตถาคต จะถือเอาโอกาสที่พวกท่านทั้งหลาย จากทั่วทิศพิภพที่ร่วมประชุม ธรรมในชั้นดาวดึงส์เทวโลกนี้ อธิบายถึงอานิสงส์ของการบริจาคทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง การบริจาคทานของปุถุชนในโลกนั้น มีเหตุปัจจัย ที่ทำให้ได้อานิสงส์มากน้อยต่างกัน บางได้ในชาติเดียว บางได้รับผลบุญใน10ชาติ หรือบ้างได้รับผลบุญในร้อยชาติพันชาติ ต่อเนื่องไป ในโลกิยะโลกนั้นหากบรรดาพระราชา มหากษัตริย์ ขุนนาง อำมาตย์ ข้าราชบริพาร ตลอดจน สมณชีพราหมณ์ นักบวช นักพรต ปุถุชนธรรมดาทั้งหลาย เมื่อพบคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หูหนวกตาบอดต้องลำบากแสนเข็ญ โดยเหตุนานาประการ หากบุคคลผู้นั้น ไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใด สถานะใด มีจิตเมตตาบริจาคทาน แก่พวกเขาเหล่านั้น โดยหยิบยื่นวัตถุทานทั้งหลายให้ด้วยมือตนเอง พร้อมทั้งกล่าวคำปลอบประโลม แก่บรรดาผู้ทุกข์ยาก กุศลที่จะได้รับมากมาย ดังเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา ทั้งนี้เพราะจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ ที่มีต่อผู้ซึ่งกำลังตกทุกข์ได้ยาก ทรงพลัง อานิสงส์แห่งการบริจาคทาน ด้วยจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ จะส่งผลให้บุคคลผู้นั้น ได้เกิดอยู่ในชาติตระกูลที่สูงส่งเพียบพร้อม โดยพระสถุงคารเจริญรุ่งเรือง สมบูรณ์พูนสุขอย่างหาที่เปรียบมิได้ หากผู้ใด พบเห็น วัดวาอาราม ศาสนสถาน สถานปฏิบัติธรรม ซึ่งมีพระรูปขององค์พระพุทธ พระโพธิสัตว์ ประดิษฐานอยู่แล้วมีจิตศรัทธา เข้าไปนอบน้อมนมัสการ กราบไหว้สักการะ ตลอดจนได้บำเพ็ญทาน สร้างถนนหนทาง สะพาน ทำนุบำรุง สาธารณสมบัติ สร้างพระคัมภีร์พระสูตร หนังสือธรรมะ เพื่อค้ำชูจรรโลงพระศาสนา บุคคลผู้นั้น จะได้เสวยตำแหน่ง เป็นท้าวสักกะเทวราชอยู่เป็น10 กัป อันหนึ่งว่าหากบุคคลใด มีจิตศรัทธาเคารพเลื่อมใส ถวายทานด้วยภัตตาหารผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภคแด่พระพุทธปฏิมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนได้เกื้อกูลอุปถัมภ์เหล่าพระสงฆ์นักบวชนักพรตผู้มีศีลบริสุทธิ์ทั้งหลายบุคคลนั้น จะได้เสวยสุขบนทิพวิมานนานเท่านาน หากบุคคลใด ได้สดับฟังธรรมกถาแม้เพียงวรรคเดียวแล้วบังเกิดจิตศรัทธามุ่งมั่นอุทิศตนเผยจะธรรมเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ชาวโลกทั้งมวล บุคคลผู้นั้น ย่อมจะได้ชื่อว่า สามารถบำเพ็ญมหากุศล อันกว้างใหญ่ไพศาล หากบุคคลผู้ใด มีใจเป็นกุศล บอกกล่าวคนทั้งหลายให้กราบไหว้พระไตรรัตน์ รู้จักประพฤติธรรม ต่อไปบุคคลนั้น จะได้เกิดเป็นผู้นำของมหาชนสืบกันต่อไป เป็นเวลา33ชาติ อันหนึ่งว่าหากบุคคลผู้ใด มีใจเป็นกุศล บอกกล่าวชักชวนคนทั้งหลายให้มาร่วมใจ ทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์ ศาสนสถาน วัดวาอารามสถานปฏิบัติธรรมซ่อมแซม หนังสือพระธรรมคัมภีร์ ต่อไปบุคคลนั้น จะได้จุติเป็นมหาเทพผู้เปี่ยมด้วยญาณปัญญาอันเลิศล้ำ และสามารถนำเอาหลักธรรมคำสอน มาฉุดช่วยมนุษย์ทั้งหลายสืบไป อานิสงส์ของการบริจาคทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง การบริจาคทานของปุถุชนในโลกมนุษย์นั้น มีเหตุปัจจัย ที่ทำให้ได้อานิสงส์มากน้อยต่างกัน บางได้รับผลบุญในชาติเดียว บางได้รับผลบุญใน10 ชาติ บ้างได้รับผลบุญร้อยชาติพันชาติ ต่อเนื่องกันไป ตถาคต จะถือเอาโอกาสที่พวกท่านทั้งหลาย จากทั่วทิศพิภพที่ร่วมประชุม ธรรมในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนี้ อธิบายถึงอานิสงส์ของการบริจาคทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง ในโลกิยะโลกสวรรค์ หากบรรดาพระราชา พระมหากษัตริย์ ขุนนางอำมาตย์ข้าราชบริพาร ตลอดจนสมณชีพราหมณ์ นักบวชนักพรต และปุถุชนธรรมดาทั้งหลายเมื่อ พบคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หูหนวกตาบอดต้องลำบากแสนเข็ญ ด้วยเหตุนานาประการ หากบุคคลผู้นั้นจะใน วรรณะใด สถานะใด มีจิตเมตตาบริจาคทาน แก่พวกเขาเหล่านั้น ได้หยิบยื่นวัตถุทานทั้งหลายด้วยมือตนเอง พร้อมทั้งกล่าวคำปลอบประโลม แก่บรรดาผู้ทุกข์ยาก กุศลที่ได้รับมากมาย ดังเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา ทางนี้เพราะจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ ที่มีต่อผู้ซึ่งกำลังตกทุกข์ได้ยาก ทรงพลานุภาพยิ่ง อานิสงส์แห่งการบริจาคทาน ด้วยจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ จะส่งผลให้บุคคลผู้นั้น ได้เกิดอยู่ในชาติตระกูลที่สูงส่งเพียบพร้อม ไปด้วยพระสริงคาร เจริญรุ่งเรือง สมบูรณ์พูนสุข อย่างหาที่เปรียบมิได้ หากผู้ใดพบเห็นวัดวาอาราม ศาสนสถาน สถานปฏิบัติธรรม ซึ่งมีพระรูป ขององค์พระพุทธ พระโพธิสัตว์ ประดิษฐานอยู่แล้วมีจิตศรัทธา เข้าไปนมัสการกราบไหว้สักการะ ตลอดจนได้บำเพ็ญทานสร้าง ถนนหนทางสะพาน ทำนุบำรุงสาธารณสมบัติ สร้างพระคัมภีร์พระสูตร หนังสือธรรมะ เพื่อค้ำชูจรรโลงพระศาสนา บุคคลได้เสวยตำแหน่ง เป็นท้าวสักกะเทวราชอยู่เป็น10 กัป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดได้พบเห็นวัดวาอาราม ศาสนสถาน พระพุทธปฏิมา รูปเคารพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทรุดโทรมถูกทิ้งร้าง แล้วบังเกิดจิตศรัทธา ทำการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ และอย่างชักชวนสาธุชน ร่วมบุญกันอย่างสมัครสมาน สามัคคี โดยอานิสงส์จากการกระทำดังกล่าว จะส่งผลให้บุคคลนั้นได้ไปจุติเป็นเทพพรหมชั้นสูง 1,000 ชาติ ส่วนผู้ใดที่ได้มาร่วมใจกันบำเพ็ญทานสร้างบุญ โดยการสละทรัพย์ สละแรงกาย สละปัญญาความรู้ ก็จะได้ไปเกิดเป็นพระราชาเจ้าเมืองร้อยชาติ และหากทุกคน ได้อธิษฐานจิต ต่อเบื้องพระพักตร์พระพุทธปฏิมา ที่ซ่อมแซมเสร็จภายในโบสถ์วิหาร หรือสถานปฏิบัติธรรม ผู้นั้น ร่วมทำบุญทั้งหมด ก็สามารถเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานได้ทั่วหน้า หากบุคคลใด ได้พบเห็นคนแก่ชรา คนป่วยคนพิการ ทุพพลภาพหรือหญิงมีครรภ์ที่ยากจน แล้วบังเกิดเวทนาสงสารอย่างแรงกล้า พร้อมกับได้บริจาคทาน ยารักษาโรค เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อให้พวกเขาทั้งหลายมีความสุข สะดวกสบายขึ้น บุคคล ผู้ปฏิบัติเช่นนั้น จะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ เขาจะได้ไปจุติเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนกราบไหว้บูชา เป็นเวลาถึง200 กัป และจะสามารถสำเร็จมรรคผลได้ในที่สุด ดูก่อนกสิติคันโพธิสัตว์ บุคคล ผู้ซึ่งสามารถบริจาคทานอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ขาดเช่นนั้น เป็นที่แน่นอนเหลือเกินว่า เขาผู้นั้นจะสามารถบรรลุมรรคผลสำเร็จเป็นพุทธะโดยไม่ต้องสงสัย เหตุฉะนี้ท่านจงย้ำเตือนเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายในโลกิยะ หมั่นสร้างกุศลบริจาคทานอยู่เป็นนิจ โดยเฉพาะการให้ธรรมะเป็นทานที่บังเกิดขึ้นจะเป็นมหากุศลที่มิอาจประมาณได้ อันหนึ่ง หากบุคคลใด มีจิตศรัทธาเคารพเลื่อมใส ถวายทานด้วยภัตตาหารผลไม้ เครื่องอุปโภคแด่พระพุทธปฏิมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนได้เกื้อกูลอุปถัมภ์เหล่าพระสงฆ์นักบวชนักพรตผู้มีศีลบริสุทธิ์ทั้งหลาย บุคคลนั้น จะได้เสวยสุขบนทิพยวิมานนานเท่านาน หากบุคคลใด ได้สดับฟังธรรมกถา แม้เพียงวรรคเดียวแล้วบังเกิดจิตศรัทธา มุ่งมั่นอุทิศตนเผยแผ่หลักสัจธรรม เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ชาวโลกทั้งมวล บุคคลผู้นั้นย่อมจะได้ชื่อว่า สามารถบำเพ็ญมหากุศล อันกว้างใหญ่ไพศาล หากบุคคลผู้ใด มีใจเป็นกุศล บอกกล่าวคนทั้งหลายให้กราบไหว้พระไตรรัตน์ รู้จักประพฤติธรรม ต่อไปบุคคลนั้น จะได้เกิดเป็นผู้นำของมหาชนสืบต่อกันเป็น เวลา 33 ชาติ แต่ถ้าหากบุคคลใดกระทำไป เพื่อชื่อเสียง ลาภสักการะมุ่งแต่เฉพาะประโยชน์ส่วนตน เขาผู้นั้นก็จะได้รับผลบุญเพียง3 ชาติ เหตุฉะนี้แล้ว หากบุคคลใดเป็นผู้ไม่ยึดติดในบุญกุศลที่ตนได้กระทำไว้แล้วนั้น สามารถสละผลบุญนั้นอุทิศออกไปเช่นนี้ จึงจะนับได้ว่าเป็นการทำบำเพ็ญทานที่แท้จริง เมื่อนั้นบุญกุศลก็จะเพิ่มพูนเป็นหมื่นเท่าทวีคูณ